สวัสดีครับ ผมชาวเกาะ Theisland กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ เอาให้ดูหน่อย จำได้ไหมครับว่ารุ่นไหน ตัวนี้ในสไตล์ Versi Pack ของ Magforce นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ขนาดก็คือ Fat Boy ตัวเล็ก Jumbo ตัวกลาง แล้วก็ Mongo ตัวนี้ครับ เป็นตัวใหญ่สุดนะครับผม ก็ ฟังก์ชันแน่นเปรี้ย แล้วก็หน้าตา Tactical สุดๆสำหรับพี่ๆนาๆที่นิยมความ ดุดันสไตล์ Tactical นะครับ ก็แนะนำ Mongo ตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมสะพายให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้มีตัวรัดกันเลื่อนให้ด้วยครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สามารถเก็บได้มีช่องเก็บมันไม่เกะกะเลย เราจะปล่อยอย่างนี้เลยก็ได้นะครับผมมาดูด้านหลังกัน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ครับผม ใช้งานก็หมุนปึ๊บเข้ามา ใช้งานได้พร้อมทันทีทุกฟังก์ชันสามารถหยิบได้เข้าถึงได้ ทันที ช่องใหญ่ช่องเล็ก ช่องลับช่องซ่อนเก็บของหลายจุดสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับ ปลดก็สะดวกครับ มีหูจับนี้ด้วยนะครับ ปลดปึ๊บ จับ ลงวางได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ใน รายละเอียดกันนะครับว่าตัวนี้ รายละเอียด จะมีอะไรบ้างนะครับสักครู่ครับ จุใจมากตัวนี้นะครับ ก็ ช่องหน้าตามสไตล์ Magforce นะครับ มีซองเก็บของเล็กให้หนึ่งอันนะครับ ด้านบนก็มีช่อง เก็บของง่ายๆครับนะฮะมีช่องซิปด้วย แล้วก็ตัวนี้มีตัว ยางยืดไว้รัดของได้ด้วยนะครับ จะเก็บพวกกระเป๋าสตางค์พวกของใช้โทรศัพท์ ก็ พร้อมเลย ซิปก็เป็น YK อย่างนี้ครับ ความทนเนี่ยผมว่าหายห่วงเลยนะครับผมตัวล็อกก็เป็น ตัวล็อกของ UTEC อย่างดีครับผม ด้านซ้ายก่อน ตัวนี้เราก็เหน็บแรปเตอร์มานะครับ มีที่เก็บขวดน้ำนะฮะจะเก็บอะไรประยุกต์ได้นะครับผมดึงออกปึ๊บ สามารถเปิดปิดได้ รัดเข้ารัดออกได้ด้วยขยายได้นะครับตัวนี้ ฟังก์ชันที่จะใส่เป็น ขวดน้ำเป็นอุปกรณ์เสริมเป็นกล่องเป็นถุงอะไรตรงนี้ก็ใส่ได้ดีครับด้านซ้ายก็เหน็บของได้ครับ อันนี้ก็จะเหน็บมีดพับมา เปิดปากกามา นี่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็นไฟฉายก็ได้ครับ ใส่ในช่องซ่อนด้านนี้ ตรงนี้ก็จะมีช่องหนึ่งครับ เป็นช่องแบนหน่อย เอาไว้เก็บพวกแผ่น ที่เป็นลักษณะเป็นแผ่นที่ไม่หนามาก ตรงนี้ก็จะเก็บได้ดีนะครับ ตรงนี้ก็ เก็บมีดเก็บอะไรได้แจ๋วเลยนะฮะ อีกข้างหนึ่งตรงนี้จะเป็นที่ใส่โทรศัพท์ ถ้าสังเกตเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยที่ใส่โทรศัพท์จะค่อนข้างบาง แต่ว่ากว้างก็คือเอาไว้ใส่พวก สมาร์ทโฟน พวก Samsung หรือมา Apple เนี่ยผมว่า เก็บได้ดีเหมาะกับ โทรศัพท์รุ่นใหม่ที่จะมีขนาดกว้างขึ้นแต่ว่าแบนนะครับตัวนี้ก็จะดีมาก ช่อง ด้านในกันบ้างนะครับ ข้างในเนี่ยกว้างขวางจุ แล้วก็วัสดุการตัดเย็บอะไรเนี่ย ดีมากดีมากๆเลย ช่องด้านหน้าผมใส่ โน้ต8มานะครับ เสียบได้เลยฮะ มีช่องซิปอีกนะครับผม อันนี้มีความหนาหน่อยผมเก็บพวก organizer ถุงปากกาของ Magforce ไว้นะครับ แล้วก็ มีช่องนี้อีกนะฮะ นี่ก็เป็นช่องอีกช่องหนึ่งเป็นช่องซ่อน มีตัวที่สามารถติดพวกตีนตุ๊กแกได้ด้วยนะครับ เราจะเอา อุปกรณ์เสริมเราติด ตรงนี้ได้เลย เป็นตีนตุ๊กแกสามารถยึดติดได้นะครับ <coughs> แล้วก็ช่องหลัง ของเราเนี่ยผมใส่โน้ตบุ๊ก ที่ใช้งานประจำมาได้สบายๆ 12 นิ้ว 14 นิ้วเนี่ยใส่ได้สบายเลย แฟ้มขนาด A4 นะครับ จุได้เลย หยิบใช้งานได้สะดวกครับ นะฮะหรือจะใช้พวกโน้ตพวก pocket พวกสมาร์ทโฟนหรือพวกแท็บเล็ตเนี่ย ใส่ข้างหน้านี้ปุ๊บพอดีเป๊ะเลยนะครับหยิบใช้ก็ง่ายสะดวก นะครับผม ก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องลับด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นช่องซิปลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวจับ ก็ยกอย่างนี้ได้เลย สะดวกมากนะครับช่องซิปนี้ผมใส่ ใบตาย 10 นิ้วมานะครับก็ใส่ได้เลยแล้วแต่ชอบครับเผื่อเราเข้าป่าเข้าดงเอามีดพับมีดพวกมีดใบตายใหญ่ๆเนี่ยตรงนี้ใส่ได้ข้างในก็ มีที่ติดอุปกรณ์เสริมเหมือนกันด้านข้างเนี่ยไม่ใช่บางนะครับ สังเกตได้ว่า ด้านจะหนาสามารถเก็บของได้จุนะฮะช่องลับด้านในเนี่ย มีความหนาอยู่ซึ่งมันสามารถที่จะทำให้เราเก็บของได้จุมากขึ้นนะครับคราวนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็นี่ฮะบุนวม หนานุ่มเหมือนเดิมนะครับตรงนี้มีช่องลับอีก จะเอามีดพับมาใส่ไว้ด้านหลังก็ได้ครับมันดูไม่ ดูเรียบร้อยนะครับใส่ด้านหลังตรงนี้ก็ได้ใส่ด้านนี้ก็ได้นะฮะ ไปด้านนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็มี นี่ก็มีนะครับ ใส่ด้านนี้ก็ได้แล้วก็ตัวนี้ที่ผมบอกว่าเป็นตัวกันเหวี่ยงเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ มีช่องเก็บเข้าไปข้างในนี้ได้เลยนะฮะ ใส่เข้าไปด้านในนี้ได้นะครับก็ไม่เกะกะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ Mongo เป็น Versipack ไซส์ใหญ่ของ Magforce แล้วก็ จุมากครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย ดีเยี่ยมเลยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับพี่ๆนาๆที่สนใจกระเป๋าหน้าตาแบบออกแนว tactical หน่อยแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเยอะแล้วก็ครบนะครับเป็นอีกตัวหนึ่ง วันนี้ก็แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยว โอกาสหน้าจะมารีวิวรุ่นใหม่ๆที่น่าใช้ของ Magforce อีกขอบคุณมากครับ